จ้าโทษนะจ้าระวังค่ะ
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStylesวันนี้เราก็มาเดินตลาดเช้าเหมือนเดิมนะคะตลาดเช้าสุรินทร์ในวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ มาดูผักราคาถูกตลาดเมืองสุรินทร์กันนะคะในช่วงเช้านะคะ ผักปลาราคาถูกๆกันค่ะ เจ็ดนาฬิกายังหนาวอยู่นะคะทุกคน <coughs> ปลาส้มนะทุกคน ยายสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะทุกคน ปลามาอยู่นี่เอง ปลาตัวโตๆมาอยู่นี่เอง นี่นะคะ
ฉันว่าฉันไม่ขายให้เพราะว่าขายเองก็ได้เขาว่า
อืม <laughs>
ฉันว่าคนเจ้านี่มาซื้อสามถุงเนี่ยห้าสิบบาทแต่ฉันว่าคนนี้คนยืนตรงนี้ไม่ขายให้เพราะว่าขายเองก็ได้ ว่าขายเองก็ได้เขาก็เลยไปจับใส่จับใส่
แม่แล้วแต่ของไปอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแล้วก็ผักกายนะคะปลาตะเพียนบ่
จ้า
อืม กินแต่ปลาทุกวันนะทุกคน
กิโลเจ็ดสิบทั้งหมด
อืม ปลาสูตรค่ะทุกคน
อันเล็กนี่นี่เราเจ็ด
กล้วยค่ะทุกคนกล้วย ค่ะทุกคนผักนะคะ เราต้องถ่ายแนวนี้นะคะทุกคนเพราะว่า แดดมันส่องมากเลย มะเขือเทศทุกคน สวยแท้ คำละจักบาทละลูก กำลังดอกนะทุกคน นี่ค่ะ สวยสวยผัก ผักสวนออกเยอะค่ะทุกคน
สวยๆเลยจ้า
อืม วันนี้ สามห้าสามสิบนะคะหัวใหญ่นะทุกคน อืมของ จ้ะ อืมเขามาจากไหนคะเนี่ย ท่าสว่างอ๋อของท่าสว่างเราบอก ปีนี้มีงานไม่มีงานสู่ขนข้าวใช่ไหม อ๋อค่ะค่ะแม่เพราะว่ามีงานก็ก็ก็ไม่ได้ไป อยากไปอ่ะ ฮ่าทุกคน ผักเข้ามาสวยๆอ่ะ คุณเขาเนาะ นะฮะใช่ไหมไป นี่บรรยากาศตลาดนะ ไม่ไงขายปลาอยู่ใส่ไป ข้าวยำข้าวหลามยาวอะทุกคน ปลาขยันคัก <laughs> หนาว <laughs> สัญลักษณ์นะทุกคนเออ มีไข่เนี่ยทุกคนเนาะ ไป เดี๋ยวเราเดินดูอู้ปลาเยอะด้วยคน เนี่ย เดี๋ยวไปดูว่ายายคุณยายได้ปลาอะไรมาบ้าง อืม ยายเพิ่งลง ยังลงไม่เสร็จนะเหรอกลับไปแล้วเหรอ ไม่เห็นมา ไม่ได้ปลามามั้งวันนี้น่ะ ได้แต่ไก่ชอน
ปลาย่างค่ะไก่ไหมคะดูก่อนนะจ๊ะ
ไม้เท่าไหร่ยาย
ไม้ละห้าสิบจ้า
ไม่ห้าสิบเหมือนเดิม
ห้าสิบบาทจ้าดูก่อนจ้า
อันนี้ร้อนร้อน หมูเหรอคะ
หมูยี่สิบบาทจ้า หมูย่างงาจ้า
เอาแป๊บนึง ได้นั่นแหละเขาก็ได้แหละแต่ฉันไม่ได้เยอะเหมือนเขา
หนูว่าแม่น่ะได้เยอะกว่า
ใคร
ผู้ติดตามเยอะก็ได้เยอะ
<laughs>
เออหนูว่า เรามีเฟซของเราเราก็ถ่ายลงเลยว่าเฟซเรา
อืม
ติดตามเรามันก็ได้
ถ้าเฟสนะมันได้ เฟสหนูเพิ่งได้ห้า อันนี้มาสิบห้าทุกคน สวย ชั้นบนด้วยนะทุกคน อันนั้นวิพาดาผักสดอยู่ข้างในอันนี้ร้านขายผักอยู่ข้างบน ใครไม่เอาเอานี้เดี๋ยวเอาเราไปเอาแหนมก่อน ซื้อแหนมเนาะ
ใช่จ้า
สามสี่พัน
เล่นกัน
ที่ที่มันพอสี่สองวันนี้หมดเลย
บ้านก็เลย เอา
ชะอมเริ่มออกแล้ว
ห้าบาทเลยจ้า
แต่ใช้บาท
กุ้งเขานะคะกุ้งเต้น
บาท
วันนี้ตัวเล็กกว่าเมื่อวานนะนี่ วันนี้ตัวเล็กกว่าเมื่อวาน
ระบอก
คนละบ่อใช่ไหม
No บอลอาลีโออยู่จะดักบอลเนี่ย
กุ้งค่ะทุกคน สายแล้วนะทุกคน
เยอะประมาณ อันนี้สิบแปดบาทสามสิบห้าสิบอันนี้ยี่สิบจ้ะ
สิบแปดบาท
เอาเท่าไหร่อันนี้ยี่สิบยี่สิบจ้ะ ลดไม่ได้อันนี้ แต่เขาขายยี่สิบ
ร้านแหนมอยู่ตรงนี้นะทุกคน สามสิบห้าบาทนะคะ
บาท เราได้ได้บิ๊ก แนว หลายๆเนี่ย
ทุกคนบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะฝั่งนี้แล้วกัน เนี่ย อันนี้ของราคาถูกกางเกง สี่ตัวหนึ่งร้อย เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ
เราใส่แล้วครับ
เนี่ย สี่ตัวหนึ่งร้อยตัวละห้าสิบบาท จะมารอบเช้านะคะ แต่ว่าจะรอบเย็นท่านสามารถที่จะมาเลือก อ่าของถูกๆกางเกงราคาถูกได้ก็พอนุ่งอยู่ แต่ว่าถ้าถ้าเราซักมือมันก็จะไม่ขาดง่ายหรอกแต่ถ้าเราซักเครื่องอะไรก็เอาไม่อยู่นะทุกคน เนี่ย ว่ากางเกงที่ทนทนมันเอาไปซัก ปัจจุบันนั้นคนเยอะมากค่ะทุกคน คนเยอะค่ะนี่ น้องสิรินนะคะ ปลาเยอะมากตอนเช้าอ่ะ ปลาเยอะ
เบอร์แปดนะครับวันที่แปด
เดี๋ยวนะคะทุกคน
วันเลือกตั้งนะครับวันเลือกตั้งมีสามใบนะครับสีเขียวเลือกเบอร์แปดนะครับ สีชมพูเลือกพรรคนะครับเบอร์สี่สิบหกนะครับ สีเหลืองสีกลาง ครับ
ใช่ไหมข้าวคุณเก๋นะ ข้าวหมูแดงไหม
ยัง
ข้าวเหนียวหมดแล้วก่อนเหลือแต่หัวเดียว
มีสสมาหาเสียงด้วย
We go what we go we go
เออ
Somewhere this moment. It's seven.
นี่คือตลาดสุรินทร์ช่วงเช้าวันที่สามสิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะบรรยากาศตลาดสุรินทร์ก็คึกคักนะคะวันนี้เนาะเกือบจะสิ้นเดือนแล้วนะคะทุกคน เหลืออีกหนึ่งวันสิ้นเดือนเดี๋ยวก็หวยออกแล้วนะ นี่ปลาจ่อมปลาร้าอะไรก็มาของสวนนะคะก็จะมา ขณะช่วงเจ็ดโมงยังคึกคักเลย โอ้ เขามีปลายอนมาด้วยทุกคน อือหือ กินปลาจนแบบจะเป็นปลาแล้ว โอ้โห ปลามาเยอะเลยทุกคนวันนี้ ปลาหลายหลายพี่น้อง ปลาเยอะมากเนาะ ตลาดค่ะเป่านกหวีดอะไรคะ อ่าก็จะจอดรถแบบนี้นะคะเข้า อืม อันนี้เป็นของสวนนะคะทุกคนมีมันเห็บมาด้วย เนี่ยใครซื้อไว้ไปปลูกก็ได้นะซื้อแล้วไปถมดินไว้นะเนาะ เนี่ย เออ สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาส่งนะคะทุกคน ร้านนี้ราคาส่ง อืมถูกนะคะทุกคนเนาะเนี่ย
ถวาย ออก
นะคะ
ลง ไร
ใช่
มีอยากได้ถุงทวดอ่ะ
ค่ะนะคะทุกคน บรรยากาศตลาดสุรินทร์ในวันที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูยายร้านยายก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป
อ๋อรถ
ผักนะคะทุกคน โอ้วันนี้ยาย ยายปลายอนถุงเท่าไหร่ยาย
ฮะ
ปลาอะไรอ่ะ
ถุงสี่สิบลูก
ปลาอะไร
ปลาบึก
อ๋อหรือว่านึกว่าปลายอนตายแล้วปลาบึกเหรอ
บางคนเขาเรียกปลายอนนะลูกแต่พวกยายเรียกปลาบึก
อ๋อไม่ใช่ปลา มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปลายอนเนาะ
คุณยายมีกะเพรามัดหนึ่งไหม
หมดแล้วหมดเมื่อกี้
อืม
ไหวเลยจ้ะ
นี่แม่
ห้าบาทนะทุกคน
นอกใหญ่ไปอ่ะจะไปกินกะเพรา
ห้าบาทเท่านั้นนะห้าบาท
แม่ใส่ถุงให้หน่อย จะพอแล้วแหละทุกคนเขาจะเอาแค่นี้แหละ เอาสองมัดนะคะอันนี้นะคะ อืม
บาท
นี่นี่เอาอันนี้อันนั้นล่ะ อันนั้นก็ได้ นี่นะคะทุกคน
บาท
ผักราคาถูกของยายนะคะ อยู่ตรงตรงจุดนี้นะคะ ท่านผ่านไปผ่านมามาตลาดก็จะมาช่วงเช้าเช้าหน่อย ก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้ที่ตลาดสดสุรินทร์นะคะ ช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาทุกคนทุกท่านมา อัปเดตตลาดสดเมืองสุรินทร์ในรอบเช้านะคะ ก็ซื้อผักซื้ออะไรหลายอย่าง เดินไม่ทั่วค่ะ วันนี้ทุกคนเดินไม่ทั่วเพราะว่าของได้เยอะแล้วนะคะ ก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้มีขอตัวลงไลค์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
ยายมันจะมีแตงไหมยาย